โยสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะเฮ้ยทำไมเกมอยู่ๆก็ ping ขึ้น100เนี่ยงงคนดูผมงงกับเซิร์ฟอ่ะไอ้เจ๊กเอ้ยเซิร์ฟ เฮ้ย โอ้ย ยังคิงเจโร่ น่ะหลบได้เฉยงงหลบได้เฉยเลยงงไอเสือโดนแล้ว นี่ไอเสือโดนแมวเป้าเหรอแมวเป้าอวกาศ แมวเป้าแมวเป้า มาหน่อยมาหน่อย แมวเป้าอวกาศสวย นี่ อ้าวเกมดูมึงดูเซิร์ฟโคตรโง่ ping ขึ้น600มึงปัญญาอ่อนโอ้ยแพ้เลยคนดูอะไรวะ อะไรวะนี่ผมแพ้รัวๆเพราะเซิร์ฟมันโง่นะครับคนดูมันกึกกึกกักกักกึกกึกกักอยู่นั่นน่ะ ping 500 600 500 600อยู่นั่นแหละ อะไรเนี่ย โอ้ยความดันขึ้นว่ะเฮ้ย ปัดถู ไปลุยกันต่อ มาฮะ นี่เนี่ยมึงก็ขยันปิงเหลือเกิน ปิงแล้วก็ไม่ได้ปิงกันจริงๆ ปิงแล้วก็ไม่ได้ปิงกันจริงๆเนี่ยฮะ เฮ้ย โอ้ ว่าไตรเฮกโบร อ้าวแล้วรอดไปได้ยังไง skill เมื่อกี้เนี่ย
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
เอา หมดวันนะคนดู skill หมดวันจริงๆ สวย มึงโดนกูบ้าง โดนกูบ้าง หมดวัน หมดวัน นี่หมดวัน สวย หมดวันจริงๆเอาหน่อยเว้ย กดก่อนได้เปรียบ สวย กดก่อนได้เปรียบเว้ย เฮ้ย โอ้โห ผมรอมันกดลง skill อะเมื่อกี้ผมอุตส่าห์กดเคาน์เตอร์ปุ๊บ ไม่กด ว่าแต่ฮิก สวย นี่เอาไปดิ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย นี่สวยเรียบร้อย นี่เรียบร้อย เอาเว้ย ยาวๆตานี้กูต้องชนะ ยังยิงเจโร่ สวยเรียบร้อย นี่หายไปซะ มันแหลกจริงนะคนดูตอนนี้ ปึ๊บ โอ้โหโอ้โหโดนเหลารัวๆ เฮ้ยเนี่ยผมกด skill ไม่ขึ้นเนี่ย skill มึงไม่โดดว่ะเมื่อกี้ เซิร์ฟแม่งกะโหลกกะลาชิบหาย เอา โอ้โหโอ้โห เกือบงงเกือบงง มัน ping 500เนี่ยนะคนดูแม่งยังชนะผมอ่ะ หรือมึง ping หรือกู ping กันแน่ ดีๆ โดนนี่ตอนนี้ อ้าว อ้าวโอ้โห เฮ้ยอะไรเมื่อกี้กูกดไปแล้วอ่ะอูเกมแม่งโคตรโง่เลยไอ้เจ๊ก โอ้ย ไอ้เต้าหู้ เนี่ยมันควรโดน โอ้ย กูแพ้อีกแล้ว คนดูพี่แพ้รัวๆเลยว่ะเฮ้ย เนี่ยมันควรโดนนะผมเตะเสยขึ้นไปตั้งนานแล้วอ่ะ เฮ้ย ว้า เงาดิวะ เงาดิวะมี skill เสริมหรือเปล่ามี skill เสริมหรือเปล่า ไหวเตะต่อรัวๆนะ เตะต่อรัวๆน่ะ นี่เนี่ยไป ดู cutscene ไปซะแต่มันไม่ตายหรอกนะคนดู เอาเลยเปล่าผีบ่าว อ้าวกูแพ้เฉยนึกว่าหมดแล้ว skill เสริม What the heck เนี่ยคนดูผมโคตรท้อเลยบางทีเราเล่นโคตรดีแต่เซิร์ฟแม่งอย่างงู้ มาลุยต่อ โอนิสกะ ไปเว้ย อืม อือ
怖い。
นี่แน่ อือ โอ้โอ้ มากิ่งแต่กระบอทนี่เลยคนดู กระบอทไม่ปิง กระบอทไม่ปิงกระบอทไม่ปิงอือ เอ้ยอือโอ้เรากดชาร์จได้ด้วยนี่หว่า skill 2นี่เนี่ยดูดเข้ามาเลยครับสวย โป๊ป้าโป๊ป้า เออเออเออ ไปช็อต3ที แบม หวานเจี๊ยบ อิ่มแปรเหมือนแม่ปรอน นี่ สวย อือ เออสวย จับทุ่มเข้าไปดิครับ ยังไม่กลางคืนก็ทุ่มได้เว้ย อะไรกระตุกอะไรเกมกระตุกอะไร เฮ้ย หาเมาส์ไม่เจอ เฮ้ย อืมอืม อืม อือ สวย เฮ้ยนี่นี่ ดูดสวยโป๊ปะ โป๊ โดนครับอันตีเรียบร้อยหวานเจี๊ยบ หน้าโหดๆดำๆมืดๆมาแล้วกู ปิ้ว หนวดดำหนวดตึง อือ ยังคิงเจลู แบมสวยแบม แบม อุ้ย อือ สวยครับ กำลังจะกด skill กันซะหน่อย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย อือ สวยอืมอืม อืม มาดิมาดิ ไหวเรียบร้อย แบมก่อนที่มันจะกด skill เสริม ก่อนที่มันจะกด skill เสริมหวานเจี๊ยบ อิ่มแปร่เหมือนแม่ป้อน บู บูงบูง บูงอ้าว ดูดครับสวยได้อยู่ สวย อ้าว เฮ้ย ได้แรกอยู่ได้แรก เอาหน่อยเอาหน่อย พุงไอ้หนวดดำมันเด้งดึงจังวะ ไปกดต่อครับคนดูผมเจอใครผมอัดหมดอะตอนนี้ไม่ไหวละ งุดงิดอยากตริกคุก กังจิงเจลู มา สวย สวยหวานเจี๊ยบ โอ้ย ไม่โดนมันอีก skill เฮ้ย เฮ้ยแบสเลย หลบกันครับ หวานเจี๊ยบ งือ สวยอุ้ย อะไรเราหัวหน้า สวยดูด นี่แน่เอาสิ เอามันลงยากอยู่นะคนดู แล้วเล่น skill กับพวกมันเนี่ย นี่นี่ นี่ นี่ นี่สวยชุดใหญ่ไฟพริบครับ มาดิมาดิ ยังคิงเจโร เรียบร้อยครับ สวยเลยครับช็อตนี้ สวย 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 ดูดโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะเอาดิเอาดิ เอ้ย มาดิ ได้แก้แค้นสักหน่อย หลังจากที่เราแพ้มารัวๆยังคิงเจรู นี่เป็นไงล่ะ สวย ดูดเฮ้ยดูดถึงเหรอวะระยะนั้นคนดูก็ได้หนวดดำเรา ผมนึกว่ามันไม่ถึงนะตอนแรก ไหว นี่ นี่นี่เอาดิเอาดิ กันไว้ก่อน มันมาไม่ได้ <laughs> มันโดนขึ้นกั้นเราคนดู โดนช็อตนี้เนี่ย แดงจัด เจ็บไปเลยครับน้อง ยังคิงซูเจลู ไปกดต่อ ใส่กับบอสก็เอานะคนดูตอนนี้ผมได้มุดอะ มาเว้ย ลุยครับลุยครับอ้าวทำไมโหลดช้าจังนะ อันนี้เด็ดออโบโตหรือเปล่านี่ มาดิ นี่นี่ครับสวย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 เฮ้ย โอ้ โป๊ะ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 ได้อยู่ได้อยู่คนดู ดีนะหลบทัน เอ้ยโหผมกำลังจะกด เห็นแวบๆแล้วมันจะบิงมา กดไม้ทัน นี่เนี่ยครับสวยเอาละเอาอย่างเงี้ย ปิงพี่ปิง200กว่าเนี่ยพี่กล้าสู้กับผมมากเลยเนี่ย แต่มันเหมือนไม่ปิง2แล้วมันปิงหลอกแล้วมันเป็นบั๊กหรือเปล่าคนดูผมไม่ชัวร์นะ นี่เนี่ยครับสวย โดนเนี่ย อะไรเรา อะไรเราอะไรเรา มาหน่อยมาหน่อย นี่เป็นไงล่ะมันจะบิงมามันจะบิงมาคนดูเมื่อกี้นี่ นี่เนี่ยเอาไปกิน <laughs> หวานเจี๊ยบ